สวัสดีค่ะ วันนี้มาไลฟ์สดนอกสถานที่นะคะ เสียงเป็นยังไงมั่งนะคะ ช่วยใครที่ดูอยู่นะคะ ช่วย ให้สัญญาณนิดนึงนะคะ ว่าเสียงเป็นยังไงมั่งได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่านะคะ วันนี้เป็น สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนมกราคมนะคะ วันนี้ไลฟ์สดนอกสถานที่ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดที่บ้านของตัวเองนะคะ ตอนนี้หมออยู่ไร่หนุ่มเล็กที่แม่แตงนะคะ มาดูกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ โดยจะแบ่งเป็น2ช่วงนะคะ ช่วงแรกคือเป็นสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุนที่นะคะ มีคู่แล้วแต่ว่ามีประเด็นกันนะคะ ใครที่เป็นชาวมิถุนที่รักกันอยู่แล้วนะคะ คลิปนี้จะไม่ใช่ดวงคุณนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นชาวมิถุนที่มีปัญหากันมีประเด็นกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาดูคลิปแล้วนะคะ ให้คุณชั่งใจนะคะว่ามันอาจจะเป็นดวงคุณนะคะ หรืออาจจะไม่ใช่ดวงคุณก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการอ่านไพ่แบบดวงทั่วไปนะคะ ดูเพื่อให้แนวทางนะคะตราบใดที่คุณยังไม่ได้ดูไพ่เป็นการส่วนตัว มันก็ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณนะคะ คนเรามันมีปัจจัยหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุญกรรมนะคะ เรื่องของ วันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากที่แตกต่างกันอีกนะคะ เพราะฉะนั้นดวงอาจจะแตกต่างกันก็ได้นะส่วนใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนที่สถานการณ์ความรักไม่ชัดเจนจะอยู่ช่วงที่2นะคะ ก็แนะนำนะคะให้ฟังทั้ง2ช่วงเลย คือบางช่วงนะคะ คุณอาจจะตรงกับสถานการณ์ความรักไม่ชัดเจนนะคะ บางช่วงอาจจะเป็นตรงกับความรักมีปัญหาก็ได้หากว่าใครได้ยินเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแม่หมอมาบ้านญาติเขากำลังแบบมีการรวมญาติกันนะคะ ก็จะเสียงดังนิดนึงนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ เราเริ่มที่ ชาวมิถุนคนที่มีคู่นะคะ แล้วก็มีประเด็นกันนะคะ ช่วงเดือนมกราคมสถานการณ์ของพวกเขาเป็นอย่างไรกันนะคะ มาดูกันนะคะ ขอฝ่ายละ10ใบค่ะ ใครอยากทราบว่าตัวเองนะคะ เกิดลัคนาเกิดราศีอะไรนะคะ ไปดูใน YouTube นะคะแม่หมอได้ระบุไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ไปดูผ่านช่อง YouTube จะมีรายละเอียดให้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครที่ทราบลัคนาตัวเองก็ให้ดูทั้งแบบลัคนาแล้วก็ดูทั้งแบบราศีนะคะ ใครที่เกิดคาบเกี่ยวกัน2ราศีก็ให้ดูทั้ง2ราศีเลยนะคะ แล้วก็ไปเปรียบเทียบกันว่าดวงตรงกับคลิปราศีไหนบางคนอาจจะบอกว่าดูลัคนาแล้วตรงกว่านะ บางคนก็บอกว่าดูแบบราศีแล้วตรงกว่านะคะ ก็แล้วแต่เลยนะคะ ไพ่ของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนมกราคมค่อนข้างสวยนะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นกันมีปัญหากันเนาะ ก็จะบอกว่า ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะคะ สรุป3ใบ ขยับ หาแสงนิดนึง โอเค สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนกับคู่รักนะคะสำหรับบางคนบางคู่นะคะเหมือนกับมีปัญหา นะคะมีปัญหาต่อกันเรื่องของระยะทางก็ได้นะคะ ใครก็ตามที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องระยะทางกันนะคะไพ่สามไม้จะหมายความว่า อาจจะอยู่ร่วมกันนั่นแหละนะคะอยู่ด้วยกันนั่นแหละนะคะแต่เหมือนมันห่างเหินกันนะคะบางครั้งก็อาจจะไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันเท่าที่ควรนะคะอยู่ใกล้ก็จริงแต่ทำตัวห่างเหินก็มีนะสำหรับบางคนนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคุณลองเช็คดูว่ามันใช่คุณหรือเปล่านะคะหรือบางคนก็ห่างไกลกันด้วยระยะทางจริงๆนะคะจริงๆมีความรักต่อกันนะคะมีปัญหาเรื่องระยะทางหรือบางคน ไม่ได้มีปัญหาเรื่องระยะทางแต่อยู่ใกล้กันแล้วไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะอยู่ห่างเหินกันอาจจะไม่ได้ทะเลาะกันหรอกแต่ว่ามีความห่างเหินในความรู้สึกกันนะคะประมาณนั้นสำหรับบางคนบางคู่ที่เป็นแฟนกันนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะมีการวางแผนกันในเรื่องของการแต่งงานมีการขอการแต่งงานเรียบร้อยแล้วที่ผ่านมาคือมีการพูดคุยกันนะคะวางแผนในการแต่งงานกันแต่ เหมือนกับนะคะมีประเด็นเนาะทำให้ แผนการหรือว่าสิ่งต่างๆที่เคยวางแผนร่วมกันไว้นะคะมันนิ่งไปมันเงียบไปนะคะมีไพ่เรือมิตรมานะคะ อาจจะด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่นะคะมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะบางคนอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือบางคนอาจจะมีเหตุผลนะคะ บางสิ่งบางอย่างทำให้การแต่งงานหรือว่า แผนที่วางไว้ร่วมกันนะคะมันต้องถูก ชะงักไปก่อนประมาณอย่างนั้นนะคะนี่คือปัญหาระหว่าง ชาวมิถุนนะคะกับคู่รักของเขาที่ผ่านมานะ บางคนเนี่ยถ้าเป็นครอบครัวนะคะอยู่กันมานานแล้วอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างมีปากมีเสียงกันบ้างแล้วเหมือนกับว่านะสถานการณ์ของชาวมิถุนกับคู่รักนะคะมันจะมีคนนึงเงียบนะคะแล้วอีกคนนึงนะคะชอบหาเรื่องทะเลาะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นแบบนี้คือคนหนึ่งหาเรื่องทะเลาะคนหนึ่งทำตัวนิ่งเงียบนะคะไม่พูดนั่นเองนะคะนี่คือสถานการณ์ของชาวลัคนาราศีมิถุนที่ผ่านมานะคะ มันจะมีบางคนบางคู่นะคะ ลักษณะของ Five of Swords เนี่ยบางทีอาจจะไม่ใช่การเอาชนะค้าคานกันในเรื่องของการพูดจานะคะแต่มันอาจจะหมายถึงการแสดงออกหรือพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับจะพยายามเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งนะคะถ้าหากว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนิ่งเงียบคือมีสงครามเย็นร่วมกันนะคะอาจจะมีอีกฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะทำพฤติกรรมนะคะบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะยั่วโทสะยั่วโมโหก็เป็นไปได้นะ ให้อีกฝ่ายหนึ่งเลิกนิ่งสักทีพูดอะไรออกมาบ้างประมาณอย่างนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะคู่ของคุณตรงกับนะคะสถานการณ์แบบไหนนี่คือปัญหาระหว่างคุณกับคู่รักที่ผ่านมานะคะแล้วมาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนมกราคมนะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมันจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะคะในช่วงเดือนมกราคมนั้นนะคะไพ่ตัวตนของใครสักคนหนึ่งเป็นไพ่ Three of Cups นะคะไพ่ Three of Cups มาบอกว่านะสำหรับบางคนบางคู่ บางคนบางคู่อาจจะมีประเด็นในเรื่องของมือที่3ก็ได้ค่ะอาจจะมีประเด็นในเรื่องของรักซ้อนก็ได้แต่มันไม่ใช่ทุกคนนะคะ ถ้านะบางคนบางคู่ไม่มีปัญหาเรื่องรักซ้อนก็จริงอาจจะมีประเด็นคือแบบว่าให้เวลากับเพื่อนฝูงนะคะไพ่3ถ้วยมันจะหมายถึงมือที่3ก็ได้แต่มันไม่ใช่ทุกคนบางคนอาจจะหมายถึง เพื่อนฝูงนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงของเทศกาลนะคะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปทั้งเดือนธันวาคมนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะมกราเข้ามาเนี่ยเทศกาลก็เยอะนะคะและอย่างหนึ่งช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะบางทีอาจจะต้องมีการสังสรรค์สร้าง connection นะคะ แล้วชาวลัคนาราศีมิถุนก็เป็นลัคนาราศีที่แบบว่าเพื่อนเยอะ <laughs> เพื่อนเยอะ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้น บางคนบางคู่อาจจะไม่ได้มีปัญหามือที่3แต่มีปัญหาคือให้เวลากับเพื่อนฝูงมากกว่า ครอบครัวของตัวเองนะคะอันนี้ก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะระหว่างชาวมิถุนกับคู่รักเหมือนกับว่านะคะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวอาจจะเป็นมีการสังสรรค์นอกบ้านนะคะหรือมีประเด็นมือที่3แต่มันก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวมิถุนกับคู่รักเนี่ยมันสั่นคลอนไปได้นะเนื่องจากว่า ไพ่ตัวตนของอีกฝ่ายยังเป็นไพ่Nine of Cups อยู่นะคะนั่นก็หมายความว่าไม่ว่านะคะเหตุการณ์จะเป็นยังไงคุณคู่ของคุณจะยังคงมีกันและกันความสัมพันธ์ของคุณกับคู่รักเนี่ยมันก็ไปด้วยกันเรื่อยๆได้นะคะมีความรักให้แก่กันนะคะสมมุติถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีมิถุนกับคู่รักของคุณเนี่ยเคยมีปัญหากันมาก่อนนะคะเคยมีปัญหากันบางคนอาจจะเหมือนกับว่าไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะมีอะไรหลบๆซ่อนๆนะคะทำอะไรไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งรับรู้นะคะแต่ในช่วงเดือนมกราคมนี้สถานการณ์มันจะไปได้ด้วยดีนะคะมันจะไม่ได้มีทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันมากมายนะคะมีการหลับตาข้างนึงว่างั้นเถอะนะจะไม่ขุดคุยจะไม่สร้างประเด็นจะไม่ พยายามหาเรื่องทะเลาะหรือจะไม่มีการเอาชนะค้าขานซึ่งกันและกันนั่นก็หมายความว่าสถานการณ์ของคุณกับคู่รักเนี่ยในเดือนมกราคมมันจะมีความสุข มากขึ้นนะคะมีความสุขมากขึ้นสิ่งที่หมอเห็นนะคะมีไพ่ Eight of Cups มาด้วยนะคะนั่นก็หมายความว่าสำหรับใครก็ตามที่ผ่านมานะคะมีการห่างเหินซึ่งกันและกันมีการทอดทิ้งหรือว่าห่างไกลกันนะคะ ก็จะมีการนะคะกลับมามอบความรักให้แก่กันหมายถึงว่าความรักจะดีขึ้นมากกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะมกรานี้เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ดีงามนะคะของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะหากเคยมีประเด็นกันนะคะจะมีการเคลียร์กันทำกิจกรรมร่วมกันนะคะเห็นไหมคะมีไพ่ Four of Wands มานะคะบางคนมีลูกเต้าก็จะมีอาจจะมีปาร์ตี้นะมีการพบปะสังสรรค์นะคะ โดยมีลูกเนี่ยเป็นสื่อสัมพันธ์นะคะเป็นสายใยรักนะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างชาวมิถุนนะคะกับคู่รักเนี่ยแน่นแฟ้นต่อกันในช่วงเดือนมกราคมนะคะเพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่จะทำให้ความรักของคุณนะคะ แน่นแฟ้นแก่กันมากขึ้นนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีบางช่วงบางตอนที่มีการสังสรรค์มีการออกนอกบ้านมีการไปกับเพื่อนกับฝูงนะคะแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ความรักของคุณกับคู่รักนั้นสั่นคลอนไปได้นั่นเองนะคะ Eight of Wands กับ Seven of Wands มาบอกว่านะถ้าเกิดว่าคุณกับชาวมิถุน ใครก็ตามที่มีปัญหากันอยู่นะคะมันจะมีการกลับมาพยายามในความสัมพันธ์แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะเพราะฉะนั้นใครที่มาดูไพ่มาดูคลิปนะคะแล้วสถานการณ์ของคุณตอนนี้มันเหมือนกับห่างเหินกันนะคะมีปัญหากันนะคะก็ให้เบาใจให้สบายใจได้ว่ามกราคมนี้คุณจะได้กลับมานะคะเริ่มต้นกันใหม่สิ่งที่หมอเห็นนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ กับคู่รักของคุณมันเป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะคะแต่มันมีอีกประเด็นหนึ่งคือในเรื่องของสถานการณ์การเงินนะคะ อย่างไรก็ตามในเรื่องของการเงินก็มีส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณชาวมิถุนกับคู่รักนั้นนะคะมันจะดีขึ้นทั้งในเรื่องของ การเงินแล้วก็ความสัมพันธ์นั่นเองนะคะเนื่องจากว่าไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Two of Pentacles นะคะถึงแม้ว่าระหว่างคุณกับคู่รักเนี่ยบางทีนะคะมันมีปัญหาที่แบบว่า บางช่วงบางตอนถ้าเศรษฐกิจเหมือนกับว่าชาวมิถุนกับคู่รักเนี่ยปัญหาสภาวะการเงินเป็นประเด็นกันนะมันเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ย เวลามีสถานการณ์นะขัดสนในเรื่องของการเงินมันก็กระทบ ความสัมพันธ์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไพ่มาบอกว่าในเดือนนี้นะคะระหว่างคุณกับคู่รักเนี่ยคุณจะสามารถประคับประคองได้ทั้งในเรื่องของ การงานการเงินแล้วก็ความรักให้มันผ่านไปได้ถามว่าเหนื่อยไหม มันก็มีความเหนื่อยอยู่ในนี้แต่มันไปได้นะคะมันไปได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้าหากว่าคุณ กับคู่รักมีการวางแผนในเรื่องของการเงินร่วมกันสักอย่างหนึ่งนะคะวางแผนจะทำอะไรก็ตามธุรกิจ การงานอะไรก็ตามมันจะไปได้ดีนะคะ เพราะมีไพ่เดอะซันมานะคะแล้วก็ไพ่สามเหรียญนะคะหมายถึงว่าสถานการณ์ของคุณกับคู่รักเนี่ยมันมีเรื่องของนะคะการงานการเงินเข้ามามีการวางแผนร่วมกันทำอะไรใหม่ๆนะคะที่ใช้เงินนะคะ ที่ใช้เงินอาจจะเป็น วางแผนลงทุนทำอะไรใหม่ๆวางแผนที่จะ ทำกิจการ อะไรสักอย่างนะคะ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของ อนาคตมันก็มีการวางแผน นะคะไพ่ The Magician กับไพ่ Two of Pentacles นะคะนั่นแหละมันก็คือการวางแผนทางด้านการเงินนั่นแหละนะคะ <laughs> หมอมองว่าคุณอาจจะมีการคุยกันเนาะว่าจะทำอะไรดีลงทุนทำอะไรกันดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันได้กลับมาคุยกันเนาะความสัมพันธ์มันก็ดีขึ้นด้วยการเงินก็ดีขึ้นด้วยนะคะ มันจะมีงานมันจะมีเงินเข้ามานะคะระหว่างคุณชาวมิถุนกับคู่รักเนี่ยมันเป็นลักษณะความรักที่ต้อง สู้ร่วมกันฝ่าฟันร่วมกันนะคะ แล้วตรงนี้แหละมันทำให้สถานการณ์ความรักมันแน่นแฟ้นเนาะอันนี้มันจะคล้ายๆกับลัคนาราศีอื่นบางราศีเนาะสถานการณ์เศรษฐกิจการเมืองหรือว่า วิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตบางคนเนี่ยมันเป็นการพิสูจน์ความรักเหมือนกันนะบางคนเนี่ยพอมีวิกฤตปุ๊บเหมือนกับ กระเป๋าแบนแฟนทิ้งอะไรอย่างนั้นแต่สำหรับบางคนเนี่ยมันเหมือนกับวิกฤตต่างๆที่เข้ามามันเป็นการพิสูจน์ความรักเหมือนกันนะยิ่ง สู้ด้วยกันฝ่าฟันด้วยกันนะคะประคับประคองไปด้วยกัน มันยิ่งทำให้ความรักมันแน่นแฟ้นมากขึ้นชาวมิถุนเหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณกับคู่รักเป็นคู่แท้ที่รักกันจริงๆ นะยิ่งมีสภาวะการเงินบีบคั้นยิ่งมีปัญหาเศรษฐกิจมีวิกฤตเข้ามานะคะมันยิ่งทำให้ความรักของคุณ แน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะชาวมิถุนนะมีประเด็นว่าใครสักคนหนึ่งในที่นี้อาจจะเป็นชาวมิถุนเองอาจจะเป็นคู่รักก็ได้ที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์เนาะเพราะฉะนั้นประเด็นในเรื่องของการหึงหวงประเด็นในเรื่องของ มือที่3นะคะประเด็นในเรื่องของ คนอื่นอาจจะเป็น ประเด็นเก่าๆที่เคยมีมาแล้วมันยังคงจดจำได้ก็ได้เนาะบางคนอาจจะเคลียร์หรือไม่เคลียร์ก็แล้วแต่มันยังเป็นประเด็นที่สามารถขุดคุยขึ้นมา เป็นเรื่องกันได้อยู่ตลอดนะตรองให้ดีแล้วก็อยู่กับปัจจุบันนะคะบางทีอดีตที่ผ่านมาอาจจะเคยทำผิดทำพลาดต่อกันให้มันผ่านไปนะคะปีใหม่แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะเริ่มต้นใหม่ ไปด้วยกันฝ่าฟันไปด้วยกันนะคะแล้วก็ประคับประคองความเป็นครอบครัวไปด้วยกันอย่างนี้ นะคะชาวมิถุนที่เป็นคู่รักกันและเคยวางแผนกันในเรื่องของการสร้างครอบครัวการแต่งงานการอะไรกันนะคะในเดือนมกราคมมีแนวโน้มที่จะลงเอยกันนะคะอาจจะไม่ได้มีงานแต่งงานกันใหญ่โตแต่มีการตัดสินใจที่จะ พาไปที่บ้าน ตัดสินใจที่แบบ คุยกันหรือบางคนอาจจะวางแผนอนาคตร่วมกันชวนกันไปจดทะเบียนสมรสหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ นะคะนี่คือชาวมิถุนที่มีแพลนจะแต่งงานกันในช่วงเดือนมกราคมจะมีสัญญาณที่ดีนะคะว่าจะสมหวังในเรื่องของการแต่งงานอาจจะไม่ได้ คืออาจจะคุยกันว่าเราจะแต่งงานกัน เราจะจัดงานเล็กหรือว่างานใหญ่หรือว่าจะจดทะเบียนกันเฉยๆดีหรืออะไรอย่างนั้นนะคะจะมีเรื่องของการ ให้ commitment นะคะให้ commitment แล้วบางคนอาจจะชวนกันไปจดทะเบียนสมรสก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักเนาะอาจจะมีการวางแผนกันว่าเราจะไปจดทะเบียนสมรสกันในเดือน กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นไปได้นะนี่คือข่าวดีสำหรับชาวมิถุนที่เคยพูดคุยกันในเรื่องของการแต่งงานนะคะ โอเค ประเด็นของชาวมิถุน คนมีคู่ก็น่าจะไม่มีอะไรนะคะมีแค่นี้ละมั้ง ถามว่ามือที่3ยังอยู่ไหม มีความรู้สึกมีเสียงเข้ามานะ มีเสียงเข้ามาถามว่าถ้าเกิดว่าชาวมิถุนที่เคยมีประเด็นมือที่3กัน มือที่3ยังอยู่ไหม เดือนมกราคม เดือนมกราคมสำหรับประเด็นคนที่มีมือที่3มือที่3ยังอยู่ไหมคะ มือที่3ไพ่เจ็ดเหรียญมาบอกว่าให้คุณ กับคู่รักของคุณเนี่ยให้ความรักให้แก่กัน เอาอกเอาใจกันนะคะ ให้ความสำคัญซึ่งกันและกัน ไม่ห่างเหินซึ่งกันและกันจับมือกันให้แน่นอย่าปล่อยมือออกจากกัน ให้มือที่3มีโอกาสมาแทรกซ้อนได้นะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญหมายถึงอย่าประมาทในความสัมพันธ์เนื่องจากว่ามันเคยมีประเด็นนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะปัญหามือที่3มันก็จะหายไปได้นั่นเองนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ของชาวมิถุนคน ที่มีความรักไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ มาดูชาวลัคนาราศีมิถุนคนที่มีคนคบคนคุยแต่สถานการณ์ความรักไม่ชัดเจนนะคะในช่วง เดือนมกราคมเป็นอย่างไรคะต่อไปและ10ใบค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ คนที่มีคนคบคนคุยแต่สถานการณ์ความรักไม่ชัดเจนนะคะถ้าหากว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาของคุณเนี่ยมีการ จบนะคะจบความสัมพันธ์กับ ใครบางคนนะคะ แบบบอกเลิกกันนะคะจบกันไปแล้ว อาจจะสาเหตุเนื่องจากว่านะคะมันเป็นเรื่องของรักซ้อนเนาะสถานการณ์ความรักของชาวมิถุนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีประเด็นในเรื่องของรักซ้อนและเคยจบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ แต่หมอจะบอกว่าให้ เรียกว่าอะไรมกราคมมีโอกาสนะคะมีโอกาสที่ คนเก่าคนเดิม ที่เคยจบกันไปแล้วอะนะคะมีไพ่ The Judgment และก็ไพ่ Five of Cups มาด้วยนะคะ มันจะยังไม่ไปไหน อาจจะมีการย้อนกลับคืนมาก็ได้นะคะ ย้อนกลับคืนมาเนี่ย เหมือนกับย้อนกลับคืนมาก็ความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของรักซ้อนซ่อนรักนะคะ เป็นปัญหาไม่รู้จะเลือกใครอาจจะเป็นชาวมิถุนนั่นแหละที่ไม่รู้จะเลือกใครหรือคนที่ชาวมิถุนคบอยู่คุยอยู่เขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือตัวเขาไม่รู้จะเลือกใครนะคะการกลับมาในช่วงเดือนมกราคมนะคะมันก็ยังคงเป็น Seven of Swords อยู่คือยังคงเป็นความรักที่ ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะแต่ มันเหมือนกับว่าเขาจะมาเหมือนกับมาสร้างประเด็นอะ อาจจะไม่ให้ของขวัญ มา สวัสดีปีใหม่ มาขอโอกาส คือมีประเด็นอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้ตัวเองได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะนี่คือสถานการณ์ของชาวมิถุนในช่วงเดือนมกราคมนะคะหาไพ่สรุป มีไพ่ Five of Swords อยู่นะคะ ให้คุณประเมินไว้นะสถานการณ์นี้มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าชาวมิถุนเป็นฝ่ายเทความสัมพันธ์แล้วคนคนนั้นกลับคืนมานะคะไพ่ Five of Swords บอกว่าเขาอาจจะกลับมาเพื่อที่จะเอาชนะคุณก็ได้นะอาจจะไม่ได้กลับมาด้วยเรื่องความรักจริงๆแต่คุณ มันเหมือนกับเสีย self อะยอมไม่ได้ที่จะเป็นฝ่ายถูกทิ้งประมาณนั้นนะไพ่ Five of Swords นะถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายเทเขานะแต่ในขณะเดียวกันมันก็จะหมายความว่าการย้อนกลับมาของใครสักคนเนี่ยมันจะมีประเด็นในเรื่องของถ้าเกิดว่าคุณมี choice มีทางเลือกนะคะ ไพ่ Five of Swords กับไพ่ Two of Pentacles มาบอกว่าอาจจะมีประเด็นในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง กับใครก็แล้วแต่จะเป็นคนใดคนหนึ่ง ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับใครสักคนหนึ่งก็ให้ระมัดระวังว่าอาจจะมีปัญหา ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ ใครบางคนจะกลับคืนมาอย่างนั้นก็เป็นไปได้เนาะแล้วปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ มันมีส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยบางคนก็อาจจะ เหมือนกับเลือกคบกับใครสักคนหนึ่งด้วยเรื่อง ที่แบบต้องพึ่งพาอาศัยกันก็เป็นไปได้นะคะนี่คือไพ่ Five Pentacles นะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะอาจจะหมายถึงสำหรับชาวมิถุนบางคนนะคะอาจจะ รู้สึกว่า ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่กับใครสักคนหนึ่งอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่ายังไม่ใช่คนที่ใช่ เขายังรู้สึกว่า ยังต้องการใครสักคนหนึ่งที่ใช่มากกว่านี้อ่ะ ก็เป็นไปได้คือเขา รู้สึกว่าคนที่เขาคบอยู่คุยอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้อย่างนั้นนะคะ นี่คือความรู้สึกของชาวมิถุนที่จะเป็นไปนะคะหรือถ้าเกิดว่าชาวมิถุนคบกับคนที่ใช่แต่สถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยให้ลงเอยกันได้นะคะอย่างที่บอกอาจจะมีปัญหาเรื่อง ไม่คุณก็เขาที่ไม่รู้จะเลือกใครนะคะยังไม่รู้ว่าอีกไกลแค่ไหนถึงใกล้มันเหมือนกับว่ามันยังไม่ถึงจุดที่จะลงตัวกันได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหมอเห็นไพ่ Wheel of Fortune มานะคะ ไพ่ Wheel of Fortune นะคะและไพ่ Two of Wands มาบอกนะคะถ้าชาวมิถุนกับคนคนนั้นนะคะมีปัญหาเรื่องของไม่รู้จะเลือกใครนะคะไพ่มาบอกว่า ไม่ต้องบ่นเดือนมกราคมมันอาจจะยังไม่สามารถลงตัวได้คุณอาจจะยังไม่สามารถที่จะ ชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งได้นะคะ แต่มันจะสามารถชัดเจนได้แน่นอนนะมันมีไพ่ Wheel of Fortune มาแล้ว นะสัญลักษณ์นี้เกิดขึ้นกับดวงชะตาของชาวมิถุน ให้หมอให้ อะไรดี1 ปีก็แล้วกันเนาะ สูงสุด <laughs> มันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงนะคะภายใน1 ปีนั่นแหละนะคะความสัมพันธ์ ของชาวมิถุนกับใครสักคนหนึ่งที่ใช่นะคะมันจะชัดเจนขึ้นมา มันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงนะคะมันจะเป็นสถานะที่ชัดเจนและมันจะสามารถไปสู่ฝั่งฝันนะคะ ที่คุณต้องการที่คุณพอใจได้นะคะแต่มันอาจจะไม่ใช่ภายในเดือนมกราคมนี้นะคะเพราะว่าในเดือนมกราคมนี้ไพ่ตัวตนของใครสักคนหนึ่งยังเป็นไพ่ Seven of Swords อยู่นะคะยังมีประเด็น บางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะที่ ไม่รู้แหละนะคะ คุณเองก็อาจจะรู้ตัวดีนะคะ ประเด็นนั้นคืออะไรเนาะ เท่าที่หมอเห็นนะมันก็เป็นประเด็นเรื่องแบบไม่รู้จะเลือกใครนะคะ คนที่คบก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่ คนที่ใช่ก็ยังรู้สึกว่ายังไม่โอเค กับสถานการณ์อย่างนั้นนะคะ มันยังไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นในเดือนมกราคมนี้มันจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามา แต่มันเป็นสิ่งที่ดีๆที่คุณยังรู้สึกว่า มันก็ยังไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ก็บอกว่าให้คุณดู ไปเรื่อยๆนะคะ สัญญาณที่ดีๆมันกำลังจะมาแล้ว แต่มันเป็นในช่วงเวลาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะคะแม่หมอให้ไม่เกิน1ปีจากนี้ไปนะคะสถานการณ์ของคุณจะได้รับการพัฒนา ให้เป็นสถานการณ์ความรักที่ชัดเจนนะภายใน1ปีนี้ นี่คือตามที่หน้าไพ่บอกนะคะ ก็สำหรับคลิปของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ วันนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามนะคะแม่หมอมาโดยเสมอมานะคะ ใครก็ตามที่เป็นแฟนคลับช่อง YouTube ของแม่หมอนะคะแม่หมอก็ต้องขออวยพรให้มีความสุขสมหวังนะคะ ไม่ว่าเป็นเรื่องของการงานการเงินและความรักนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ